ช่วงนี้มาต่อกันที่ข่าวบันเทิงค่ะ มีชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้ แต่ก็ยังไม่ถึงคิวที่ใหม่ดาวิกาโฮเน่จะคว้ารางวัลผู้แสดงนำยอดเยี่ยมไปครองได้นะคะ ทั้งนี้เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่าแค่มีชื่อได้เข้าชิงก็ภูมิใจมากแล้วค่ะ
มาร่วมเดินพรมแดงในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ในชุดราตรีสีดำสวยงามโดดเด่น ทำเอาใครๆก็จับตามองนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ ซึ่งในปีนี้มีชื่อของเธอเข้าชิงผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วย แต่สุดท้ายนางเอกหนังเรื่องแผลเก่าก็ต้องพ่ายให้กับเต้ยจรินพรจากเรื่องไทม์ไลน์ค่ะ โดยใหม่ดาวิกาบอกว่าแค่มีชื่อเข้าชิงรางวัลก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจแล้ว โดยหนังแผลเก่านั้นได้ไปสองรางวัล คือผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ได้แก่พงษ์พัฒน์วชิรบรรจง และรางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมค่ะ
โอ้ยแค่เข้าเข้าชิงก็ภูมิใจแล้วค่ะก็ คือก็เล่นหนังมาไม่กี่เรื่องเข้าชิงแค่เข้าชิงก็ดีใจแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้ทำหนังออกมาดีๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่คาดหวังว่าจะ ว่าจะต้องได้รับรางวัลแล้ว คือไม่ได้มาเพื่อรับรางวัลมาเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าไงอะมาเพราะดีใจที่ถูกเข้าเสนอเสนอชื่อแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้ให้หนังของเราอะไรเงี้ยค่ะเต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะแล้วแต่ว่าคณะกรรมการจะจะตัดสินยังไงค่ะแต่ใหม่ถ้าเล่นหนังใหม่เต็มที่อยู่แล้วขอให้ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้วอะ
ขณะที่กระแสข่าวลือว่าเธออาจได้ขึ้นแท่นแทนที่นางเอกคนดังชมพู่อารยาที่เตรียมสละโสด รวมทั้งงานเดินแบบของแบรนด์ดัง L'Oreal ที่ต่างประเทศ ซึ่งใหม่ดาวิกาชี้แจงว่าไม่มีใครสามารถแทนที่ใครได้ค่ะ
อุ้ย <laughs> ไม่ค่ะยังค่ะยังไม่มีไม่มีข่าวนี้เลยยังไม่รู้เลย
คนก็มองว่าตอนนี้เหมือนเราอ่ะเป็นตัวตายตัวแทนพี่ชมพู่ไปแล้ว
ค่ะ โอ้ยก็มันก็เรียกอย่างนั้นก็คงไม่ได้เนาะใหม่ก็เป็นใหม่ค่ะแต่ว่า เรื่องของเมืองคานเนี่ยค่ะไม่ไม่มีการติดต่อมานะคะขอน้องขอน้องเดินช้าๆค่อยๆเดินดีกว่าอย่าอย่าไปแทนพี่ชมเลยพี่ชมเขาโอ้โหระดับนั้นแล้วค่ะ แฟนคลับพี่ชมน่ารักมากตัวพี่ชมเองก็น่ารักค่ะก็ confirm เลยว่าไม่มีแน่นอนที่จะมาแบบตัวตายตัวแทนแล้วแล้วหนูก็เชื่อว่าพี่ชมยังไม่ไปไหนค่ะ พี่ชมก็ยังเป็นดาวค้างฟ้าอยู่อย่างนี้ไม่มีทางที่จะมาให้ใครไปแทนได้
ซึ่งหลังจากหนังเรื่องล่าสุดแผลเก่าตอนนี้ใหม่ดาวิกาก็กำลังจะมีผลงานหนังเรื่องใหม่ทั้งนี้เธอยังไม่ขอให้รายละเอียดค่ะ